อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่อง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกันว่า <laughs> มื้อนี้วันพระเนาะค่ะพี่น้อง
เจ้าไปเบิ่งกระดานค่ะ มันมีอยู่กระดาน
มีอยู่บ่อยู่กระดาน
ลงไปเบิ่ง
เออ เดี๋ยว เอานี่ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้วันพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่เนาะค่ะ ปู่อยู่วัดแห่งนี้ เพิ่นมักจะเฮ็ดขันน้ำมนต์ตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางมาเฮ็ดบุญ พี่น้องเบิ่งดูว่าเป็นตัวใด อันนี้เป็นแนวทางของขันน้ำมนต์ปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแนวทางของขันน้ำมนต์ปู่ แม่ครัวว่า อยู่ไสแม่ใหญ่
อยู่อันกุฏิเพิ่นพุ้น มีบ่ ย่างไปเบิ่งบ่
เพิ่นสิเขียนไว้แม่นบ่
แม่น เขียนไว้กระดาน
โอ้ อ่ะ พี่น้อง แม่ครัวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเขียนไว้ข้อง ข้องใหญ่ใหญ่พี่น้อง อยู่กุฏิปู่นี่เบิ่งเด้อค่ะ ข้องใหญ่ค่ะพี่น้อง ปู่เพิ่นมักจะเฮ็ดขันน้ำมนต์ งวดที่ผ่านมาแม่ครัวพาพี่น้องเอฟซีมาบุญกุ้มข้าวปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นโชคดี เพิ่นนับกระสอบข้าวปู่ได้ตัวใด ได้ 77 กระสอบพี่น้อง ผู้โชคดี โอ้ย เขาเจ้าได้เป็นล้าน พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าได้เป็นล้าน เป็นแสน ผู้เพิ่นเป็นต้นบุญกุ้มข้าวมา แม่ครัวก็บ่ได้นับ แม่ครัวก็บ่ได้นับอันกระสอบข้าวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ 77 กระสอบ โอ้ย ออก 77 พี่น้องเอ้ย เอา รอบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขขันน้ำมนต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเลขแนวทาง แม่ครัวว่า พี่น้องเอฟซีเบิ่งนำกันได้บ่ สิว่าคือกันกับแม่ครัวบ่ คันเบิ่งทางนี้เป็น 70 ถ้าแม่ครัวหันมาทางนี้ สิเป็น 02 บ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งจั่งหนึ่งก็สิเป็นเลข 9 ตัวเดียว ถ้าหันมาทางนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าหันมาทางนี้สิเป็นเลข 9 ตัวเดียว กับ 02 เด้อพี่น้องเด้อ สิว่าคือแม่ครัวบ่ เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนตัวเลขตัวใหญ่ๆให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วมาทางนี้เด้พี่น้อง เป็น 70 งามงาม เอา พี่น้องสิว่าคือแม่ครัวบ่ นี่คือบ่แตกเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องว่าเป็นเลขตัวใด ผู้ใดมีบุญวาสนาสิได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีบุญวาสนาที่ตีได้ง่ายๆ ง่ายๆ อันนี้ค่ะแม่ครัวเบิ่งนี่คือ 70 อ่ะ พี่น้องนี่ งามมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้ามาเบิ่งรอบนี้ ด้านนี้สิเป็น 20 เอา เบิ่งคักๆ พี่น้อง จ้องคักๆ เอา พี่น้องสิเห็นคือกันกับแม่ครัวบ่ 20 หรือว่าเลข 9 เอา ขันน้ำมนต์มื้อนี้ สาธุปู่ บุญบารมีปู่ ให้พี่น้องเอฟซีแม่ครัว ตีได้ง่ายๆ เบิ่งได้คักๆ แล้วก็ให้พี่น้องเอฟซีแม่ครัวโชคดีใส่วันที่ 1 นี่เด้อพี่น้อง เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนตัวเลขใหญ่ๆ ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะพี่น้อง <coughs> แม่ครัวว่า <coughs> เลขขันน้ำมนต์ปู่นี่ พี่น้องเอฟซีสิตีคือแม่ครัวบ่ เพราะว่าแม่ครัวนี่วางไว้แล้วว่า น่าจะเป็นตัวนี้ไหมเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือนาค เอา ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เด้อค่ะพี่น้องพุ้น ปู่เพิ่นให้ช่างมาเฮ็ด ปู่เพิ่นให้ช่างมาเฮ็ดแล้วตั้งแต่วันที่ที่แม่ครัวมา ที่แม่ครัวมาเฮ็ดบุญมื้อนั่นล่ะ ถ่ายให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่างเพิ่นมาเฮ็ดต่อแล้ว ปู่ว่าจั่งซี้เด้ มื้อยกหัวพญานาคนี่ ปู่ว่าสิให้ยกใส่วันที่ 1 ปู่ว่ายกเอารับโชคใหญ่ ปู่ว่า แต่จะถามนายช่างอยู่ว่านายช่างสิเฮ็ดขึ้นทันวันที่ 1 บ่ ปู่ว่าจั่งซี้เด้ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ปู่เว้าว่าสิทำพิธียกหัวพญานาคปู่วันที่ 1 ให้ทันวันที่ 1 ตอนเช้า อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวอาจจะเดินทางมา เพราะว่า <coughs> วังบุญกุ้มข้าวปู่นั่น แม่ครัวก็มาคือกันพี่น้อง อันเพิ่นก็ให้โชคทางใดฮู้บ่ ทางกระสอบข้าวพี่น้องเอ้ย ผู้โชคดีเพิ่นผู้เพิ่นหมาน เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นนับกระสอบข้าวได้ 77 กระสอบ ผู้โชคดีเขาเจ้าก็ได้เป็นล้านเป็นแสนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ผู้โชคดีก็สาธุนำเนาะค่ะ บุญของเพิ่นเนาะค่ะ บุญที่เพิ่นสะสมไว้ เงินเทวดา ไผๆก็อยากได้ค่ะ เพิ่นได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ค่ะพี่น้อง โตนาคที่เพิ่นจะสร้างต่อๆไป นายช่างก็มาเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดต่อไปแล้ว <coughs> แต่ว่ามื้อสิยกหัวนั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ยกใส่วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศของ ริมแม่น้ำทางเข้าวัดปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ แม่ครัวเคยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ จุดนี้คือปู่เพิ่นสิมาสร้างพญานาคเนาะค่ะ เพิ่นกำลังมัดต่ออยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นสร้างต่อไปแล้วเนาะค่ะ นี่กำลังสิเป็นโค้งไปเรื่อยๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธา อยากจะร่วมสร้างก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยากจะร่วมสร้างก็ฝากมาทางแม่ครัวได้ 0981927925 เบอร์โทร เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนลงให้ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <coughs> นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับโตนาคเพิ่นกำลังสร้างมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดอยากจะร่วมบุญสร้างพญานาค เข้าวัดสามัคคีธรรมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แล้วก็ผู้ใดอยากโทรเข้ามาถามหยังหรือว่าอันใด โทรเข้ามาหาแม่ครัว แม่ครัวก็ลืมพี่น้อง ลืมเบอร์โทร ลืมเบอร์โทรเจ้าของ ลงให้พี่น้องเอฟซีตลอด เอฟซีก็คอมเมนต์กันเข้ามาตลอด หาเทื่อก็บอกไปทางคอมเมนต์ หาลางเทื่อก็ <coughs> ได้บอกทางอันหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อ แม่ครัวมาเบิ่งตัวเลขกันพี่น้อง เลขขันน้ำมนต์ปู่เด้อ แม่ครัวว่าน่าจะเป็น 70 หรือว่า 02 บ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ล่ะ หรือว่าพี่น้องเอฟซีสิเห็นเป็นตัวเลขตัวแบบใด คอมเมนต์กันเข้ามาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์กันเข้ามาหาแม่ครัวนำแหน่เด้อ เอา แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ในการที่จะเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ งวดที่ผ่านมาบุญกุ้มข้าวปู่ก็ให้โชคคือว่า นับเบิ่งคักๆ แหน่เด้อ กระสอบข้าวนั้นได้จักสอบได้จักกิโล เพิ่นก็ย้ำคือว่านับกระสอบข้าว เอาไปเอามาเลขก็ออก กระสอบข้าวพี่น้องได้ 77 กระสอบ เอา อันนี้เป็นคือขันน้ำมนต์ปู่วันพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็เบอร์โทรแม่ครัวค่ะพี่น้อง 0981927925 เอา ผู้ใดอยากติดต่อเบอร์โทรแม่ครัวมาแบบใดกะ ทักกันเข้ามาเบอร์นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้อยากเข้ากลุ่ม หรือว่าเข้ามาอยู่ในบ้านแม่ครัว กะโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้ค่ะพี่น้อง 0981927925 สำหรับสายด่วนลาวพัฒนาแม่ครัวกะแตก 8228 สี่คู่สี่หางเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปนี่แม่ครัวจะไปลงหวยลาวพัฒนาให้พี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ และผู้ใดอยากได้สายด่วนเข้ามาอยู่ในกลุ่มแม่ครัวเด้อ อยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในบ้านแม่ครัว ทักเข้ามาเบอร์นี้ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวจะดึงเข้ากลุ่ม หรือว่าเข้าในบ้านแม่ครัว ตัวเลขดีๆ เด็ดๆ จะอยู่ในสายด่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเลขรัฐบาลไทยขันน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 70 กับ 02 เด้อพี่น้องเด้อ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ